ข้อต่อไปค่ะ A union B นะคะ เขาให้มามีสมาชิกอยู่เท่านี้นะคะ A ลบ B เป็นอย่างนี้นะคะ A complement คือนอก A เนาะ ถามว่า A intersect B เป็นอะไร โอเค ข้อแบบนี้ถ้าให้สมาชิกเยอะๆ แบบนี้เขียนแผนภาพก็จะดีนะคะ อ่ะ ให้สองเซตเป็นเซต A กับเซต B เนาะ สิ่งที่น่าจะเอามาเขียนก่อนคืออะไรคะ ก็คือ A ลบ B ค่ะ จะเขียนง่าย ทำไมง่าย A union B จะไปเขียนตรงไหนล่ะ มัน มันมีสามพื้นที่ใน A union B อะ ไม่รู้จะเอาตรงไหนก่อนนะคะ ดังนั้นอันนี้อันนี้ง่าย มีที่เดียว A ลบ B คือตรงนี้ค่ะลูก เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว มีลบสามกับสามอยู่ เขียนไปเลยค่ะ ลบสามกับสาม อืม ใส่ไปละ มีแค่นี้นะคะ ถ้าเขาเขียนว่ามีแค่นี้แสดงว่าจะไม่มีอะไรมาใส่เพิ่มแล้วนะ มันจบแค่นั้นนะคะ A complement คือนอก A นอก A มีลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ อ้าว นอก A อยู่ตรงไหนล่ะลูก นี่ A ในวงเนาะ นอก A ก็มีทั้งกรอบข้างนอก แล้วอีกที่คือใน B อ่ะ มีสองที่ กรอบข้างนอกกับใน B แล้วตรงไหนจะอยู่อะไรล่ะ เออ ทำไงลูก ไปดูจากในยูเนียนไงลูก ไปดูจากในยูเนียนนะคะ ดูยังไงคะ ถ้านอก A นอก A แต่อยู่ในยูเนียน แปลว่านอก A อันนั้น คือนอก A ส่วนไหนคะ ส่วนที่หนึ่งคือส่วนในกรอบ หรือส่วนที่สองคือนอก A แต่อยู่ใน B อยู่ในอันไหน ต้องอยู่ในส่วนที่สอง เข้าใจไหมลูก เอาใหม่นะ นอก A แต่อยู่ในยูเนียน อ่า นอก A แต่อยู่ในยูเนียนคืออะไรบ้างคะ อ่า แม่ไฮไลท์เนาะ นอก A แต่อยู่ในยูเนียนคือลบหนึ่งค่ะลูก นี่คือนอก A แต่อยู่ในยูเนียน เห็นไหม ศูนย์ไม่ใช่ หนึ่งใช่ค่ะลูกหนึ่ง อ่า สองกับสี่มีไหม ไม่มีละ มีแค่สองตัว สองตัวนี้ค่ะ มันอยู่นอก A อ่า A อยู่นี่ มันอยู่นอก A มันไม่ได้อยู่ในนี้นะ อยู่นอก A แต่อยู่ในผลยูเนียน ซึ่งยูเนียนมันคือนี้ใช่ไหมล่ะ นี่ยูเนียนมันคือนี้ โอเค ถ้ามันไม่ได้อยู่ใน A เพราะว่ามันอยู่นอก A เนาะ ดังนั้นมันเหลือที่ที่เดียวที่ให้อยู่แล้วลูก คืออยู่ใน B อ่า เขียนไปเลยลูก ลบหนึ่งกับหนึ่ง เลยต้องอยู่ใน B อืม ก็มีแค่นั้นแหละค่ะ จะไม่มีมาเพิ่มแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวแม่ขออนุญาตขีดค่าสิ่งที่เติมไปแล้วคือ ลบสามกับสามนะคะ ลบสามกับสาม แล้วก็ลบหนึ่งกับหนึ่งก็เติมไปแล้วเนาะ โอเค เหลือลบสี่กับลบสองอยู่ไหนลูกคิดว่า อยู่ใน A union B เนี่ย เหลือลบสี่กับลบสอง มีที่เดียวแล้วที่ให้ใส่ลูก เพราะมันอยู่ใน A union B อะลูก เหลือตรงนี้ให้ใส่แค่นั้นเองลูก นะคะ ก็ตอบ เอ่อ เติมลบสี่กับลบสองลงไป อืม คราวนี้เหลืออะไรอีกคะ มีค่ะ มียังมีอีก ลบสามกับสามใส่แล้ว ศูนย์สองสี่ค่ะ ยังไม่ใส่เลย แล้วมันอยู่ตรงไหนคะ ก็เหลือที่เดียวให้ใส่ค่ะ เพราะที่อื่นเขาใส่ของเขาเสร็จละ ศูนย์สองสี่เนี่ย เขาอยู่นอก A เนาะ ซึ่ง ซึ่ง A อยู่นี่ นอก A ตะกี้พูดไปแล้วว่าในกรอบกับใน B ตรงนี้ ใน B ตรงนี้ใส่ไปแล้วไง ดังนั้นเหลือที่เดียวคือข้างนอกกรอบนี้ ให้ใส่ เป็น ศูนย์ สอง สี่ ใส่เลยค่ะ ศูนย์ สอง สี่ เนาะ โอเค เขาถามอะไร ถามว่า A intersect B ตรงกับข้อใดลูก ตอบอะไรคะ ลบสี่ ลบสอง ข้อกอไก่ เนาะ A intersect B นะคะ ข้อสิบห้า คล้ายๆกันแต่ว่ายากขึ้น เพราะว่ามีสามเซตนะคะ อันแรกน่าทำสุด อ่า A ลบ B union C แม่ยังไม่ใส่ชื่อเซตเลย อืม โอเค B union C ทำในวงเล็บก่อนเนาะ B union C ลูกแน่นี่ A ไปลบกับ B union C ได้ตรงไหนลูกในแผนภาพ A เป็นตัวตั้ง ดังนั้นส่วนที่จะเหลือคือเหลือจากในตัวตั้งคือเหลือจากใน A ก็คือตรงนี้ลูก แม่ขออนุญาตเอาใหม่ นี่คือ B union กับ C เนาะ A แม่เป็นเส้นประ แบบนี้ A แม่เป็นเส้นประ แล้วแม่เอาเส้นประไปลบกับไอ้ยูเนียนสองวงนั้นน่ะรูปแว่นตาน่ะ อืม ใน A เส้นประเนี่ยลบแล้วเหลือตรงไหนลูก ก็เหลือพื้นที่ในเส้นประที่ไม่ได้ซ้ำกับในแว่นตา ก็คือตรงนี้ถูกไหม อืม นี่คือ A ลบ B union C ตรงนั้นน่ะลูก มันมีอะไรอยู่ ลบแปดกับสี่ลูก ใส่ไปเลย ลบแปดกับสี่ใส่เลยนะ ลบแปดกับสี่ อ่ะ เสร็จละ ขออนุญาตขีดออกจากทุกสิ่งอันว่าเติมแล้ว จะได้ไม่งง โอเค เติมละ เอาออกแล้วนะ ต่อไปมาดู A union B กัน A union B มีเยอะแยะมากมาย ซึ่ง A union B ได้พื้นที่ตรงนี้ เป็นรูปแว่นตาข้างบน ก็ไม่รู้จะเติมตรงไหนใช่ไหม A union C ก็เหมือนกัน เป็นรูปแว่นตา A กับ C ตรงนี้ ก็ไม่รู้จะเติมตรงไหนอ่ะ มันมีพื้นที่เยอะแยะเลย อืม ทำไง อ่า ทำไงวะ มาดูสองอันนี้ลูก เพราะว่าอันแรกทำไปละ สองอันนี้หนูดูยังไง คือสมาชิกในข้างบนเนี่ย มันจะอยู่ใน A ก็ได้ใน B ก็ได้ ไม่แน่ใจว่าอยู่ในไหน หรืออยู่ทั้งใน A ทั้งใน B ก็ไม่รู้ เช่นเดียวกันกับข้างล่าง สมาชิกจะอยู่ใน A หรือใน C หรืออาจจะอยู่ทั้งใน A ทั้งใน C ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะคะ ถ้างั้นสมาชิกในสองบรรทัดนี้ ถ้ามันไม่ซ้ำกันเนี่ย มันหมายความว่าไง เช่น หนูมองบรรทัดแรกนะ แม่เล็งละ ตัวที่ซ้ำเนี่ย เดี๋ยวแม่ เอ่อ แรงเงา ไฮไลท์ไว้ นี่คือซ้ำ ลบสิบกับลบสิบ หกกับหก แปดกับแปด สิบกับสิบ นี่คือซ้ำ อ่า สองกับสองเนี่ย นี่คือซ้ำ ไหนตัวไม่ซ้ำลูก โอ้เห็นแล้ว ตัวไม่ซ้ำอะไรเอ่ย ลบหก เห็นไหม อ้าว อยากจะวงกลมออกมาเป็นตัวอะไร ลบหกไม่ซ้ำลูกเห็นไหม ลบหกเนี่ยอยู่ในบรรทัดบน แต่ไม่อยู่ในบรรทัดล่าง แล้วมันยังไงคะ มันก็หมายความว่า ลบหกอ่ะอยู่ใน A union B แต่ลบหกไม่อยู่ใน A union C แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรลูก แปลว่าลบหกต้องไม่อยู่ใน A ถูกไม่ถูก งงไหม ลบหกอยู่ใน A union C เอ้ย union B บรรทัดแรก แต่ว่าลบหกอ่ะ ไม่อยู่ใน A union C อ่ะ ถ้ามันไม่อยู่ใน A union C หมายความว่าลบหกก็ต้องไม่อยู่ใน A และลบหกก็ต้องไม่อยู่ใน C ถูกไหมล่ะ มันถึงจะไม่อยู่ในผลยูเนียนนะแปลว่ามันไม่อยู่ในทั้งสองอัน ถ้ามันไม่อยู่ในทั้งสองอัน แปลว่ามันอยู่ในเซตอะไร ก็อยู่ในเซต B ไง เข้าใจยัง มันอยู่ในเซต B นะคะ สรุปได้ว่าลบหกเลยอยู่ในเซต B แม่ก็จะเอาลบหกมาเขียนในเซต B นะ สีเขียวก็ได้จะได้เห็นว่าเติมทีหลัง อ่า แล้วไงต่อ ทำแบบเดียวกันกับบรรทัดล่างอันไหนต่าง จากบรรทัดบนนะลูก บรรทัดล่างมีอันไหนต่าง ก็ตัวที่เหลือลูก ลบสี่กับศูนย์นั่นเองนะคะ ลบสี่กับศูนย์นะเดี๋ยวอยากจะวง โอเค ลบสี่กับศูนย์ ลบสี่กับศูนย์เนี่ย อยู่ใน A union C อ่า เดี๋ยวแม่เขียนเหมือนเดิมเนาะ ลบสี่กับศูนย์ อยู่ใน A union C แต่ลบสี่กับศูนย์อยู่ใน A union B ไหมลูก อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ หมายความว่าไง หมายความว่าลบสี่กับศูนย์อยู่ใน A หรือ C ก็ไม่รู้ แต่มันไม่อยู่ในไหนลูก ไม่อยู่ทั้งใน A ไม่อยู่ทั้งใน B ลูกนึกออกไหม ทำไมไม่อยู่ทั้งใน A ทั้งใน B ลูก เพราะมันไม่อยู่ในผลยูเนียน ถ้าไม่อยู่ในผลยูเนียนแปลว่าไม่อยู่ทั้งในสองอันนี้ ถูกไหมล่ะ พอมันไม่อยู่ทั้งในสองอันนี้ มันเลยต้องอยู่ในไหนเท่านั้นลูก อยู่ใน C เท่านั้น เพราะมันอยู่ใน A union C ไง ดังนั้นมันต้องอยู่ใน C จริงไหมนะคะ อยู่ใน C ดังนั้นเอามาเขียนนะ ลบสี่กับศูนย์อยู่ใน C ลูก อืม แล้วไง เราก็จะลองจะเสร็จแล้วไง <laughs> ยังไงเหรอแม่ เขาถามส่วนไหนลูก intersect เป็นคู่ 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 สามที่ เอามา union กัน ก็คือรวมกัน union กัน ไอ้ที่เขาถามเนี่ย ถ้าให้แรเงามันคือตรงไหน มันคือทั้งหมดเนี่ยลูก เนี่ย มันคือทั้งหมดนี้ ใช่ไหมคะ intersect สามที่รวมกัน union กันก็คือที่แม่แรเงา สามที่เนี้ยเขาถามว่ามีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่ ก็คือมีอยู่กี่ตัว เนาะ เฮ้ย เอามาจากไหนอะ ก็เอามาจากตัวที่เหลือที่ยังไม่เติมไงลูก อ่า ตัวที่เหลือมีอะไรลูก ก็มีลบสิบ หนึ่งตัว สองอีกหนึ่งตัว หก เป็นตัวที่สามเนาะ แปด เป็นตัวที่สี่นะ แล้วก็สิบ เป็นตัวที่ห้า มีห้าตัวลูกที่ยังไม่เติมนะคะ ห้าตัวนี้ไม่เติมแล้วรู้ได้ไงว่าอยู่ในนั้น รู้ก็มันอยู่ใน A union B หรือไม่ก็ A union C ดังนั้นมันอยู่ในนี้แหละ เข้าใจไหมลูก มันอยู่ในนี้แหละ แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนบ้าง ก็ช่างมัน เพราะเขาถามแค่ว่ามีกี่ตัว มันอยู่ตรงไหนก็ช่างมัน แต่รู้ว่าอยู่ในนี้นะคะ ก็เลยตอบว่ามีทั้งหมดห้าตัว ตามตัวไฮไลท์สีฟ้านั่นเลยนะคะ ตอบห้าตัวค่ะ จอจาน โอเคเนาะ อีกสักข้อนะ อ่า ข้อสิบหกนะคะ ข้อสิบหกเขาบอกว่า A กับ B เนี่ย มีจำนวนสมาชิกต่างๆเหล่านี้เนาะ เดี๋ยวแม่เขียนชื่อเซต A B ก่อนนะ อืม เขาบอกว่า A เอ่อ Universe มีอยู่หกสิบ Universe มีอยู่หกสิบ ทั้งหมดนะ มีหกสิบ แล้วใน A มียี่สิบแปด เขียนไปหน่อยเนาะ ใน A มียี่สิบแปด มียี่สิบแปด แล้วตรงไหนอีก A union B แล้วยังไงลูก complement หนุน เออ นอกเนี่ย นอก A union B เนี่ย A union B คือในนี้ใช่ไหมลูก นอก A union B คือนอกนี้ นอกนี้เขาบอกว่ามีเท่าไหร่ มียี่สิบลูก อ่า แม่ใส่ยี่สิบนะ ข้างนอกมียี่สิบ แล้วทั้งหมดมันเท่าไหร่นะคะ ทั้งหมดมันหกสิบ อืม ทั้งหมดหกสิบ ข้างนอกยี่สิบตรงเนี้ย เหลือในวงนั้นเท่าไหร่ลูก ก็ต้องสี่สิบถูกไหม เพราะมันต้องรวมแล้วได้หกสิบนะ แม่เขียนนะ แม่ก็จะบอกว่าใน union เนาะ ใน A union B เนี่ย N ของ A union B เป็นเท่าไหร่ลูก เป็นหกสิบลบยี่สิบ อืม ได้สี่สิบ โอเคไหม ใน A union B เป็นสี่สิบ อืม แล้วไง แล้วก็ไปทำหาอะไรล่ะ เขาให้หา B ลบ A ลูก ก็คือตรงนี้ เป็นรูปพระจันทร์เนี่ย เขาให้หาว่ามีเท่าไหร่ ทำไงอ่ะ ก็ไม่ยากนะ หนูรู้ไหมว่าใน A มีเท่าไหร่ ยี่สิบแปดไงน่ะ เขียนอยู่ ใน A ทั้งหมดมียี่สิบแปด เนาะ แล้วเขาถามว่าในรูปพระจันทร์ข้างขวามีเท่าไหร่ ก็ไม่ยาก เพราะเรารู้ว่าใน union มีเท่าไหร่ลูก ใน union มีอยู่สี่สิบ ตะกี้เพิ่งทำไป นี่ นี่ ถ้างั้นนี่คือสี่สิบเนี่ยเนี่ย ที่แม่วงทั้งหมดเนี่ยในยูเนียนเนี่ยมีสี่สิบ แล้วไอแรงเงาข้างซ้ายมันพาไปยี่สิบแปดแล้วไง ยี่สิบแปดแล้ว ดังนั้นส่วนที่โจทย์ถามก็เหลือเท่าไหร่ได้ ก็เอาสี่สิบมาลบไอยี่สิบแปดนี้ ใช่ไหม อ่า แม่เขียนนะ n ของ b ลบ a คือส่วนที่โจทย์ถาม ใช่ไหมลูก เท่ากับทั้งหมดคือสี่สิบ ไปลบด้วยใน a คือยี่สิบแปดลูก ใช่ไหม ตอบเท่าไหร่คะ สิบสองค่ะ เข้าใจไหมลูก งงไหมเนาะ อันนี้คือยี่สิบแปดนะ <laughs> เขียนไม่สวยเท่าไหร่ นี่คือยี่สิบแปด เนาะ แล้วในนี้คือสี่สิบ นี่คือยี่สิบแปด ทั้งหมดคือสี่สิบ ดังนั้นลบกันเลยเหลือ สิบสอง B ลบ A ได้เท่าไหร่ก็ตอบ สิบสอง ค่ะ นะคะ เอาคลิปนี้พอก่อน